สวัสดีครับ พบกับหมอทันนะครับ ในช่วงทันโลกกับหมอทันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเสนอ อ่าพืชที่เป็นเหมือนไม้ประดับด้วย และก็เป็น ความสวยความงาม แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ คู่บ้านคู่เมืองเรามานานแล้ว อันนี้เรียกว่าว่านกาบหอยนะครับ ข้างบนจะเป็นสีเขียว ส่วนใต้ใบจะเป็นสีอ่าม่วง ออกแดงนะครับ ผม ก็ต้นนี้นี่สรรพคุณมีเยอะแยะมากมายครับ ทำไมผมถึงเสนอ อาสมุนไพรพวกนี้ ช่วงนี้เกี่ยวกับเจ็บคอแก้ไอเยอะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนฤดู แล้วก็ ทำให้เป็นหวัดได้ เจ็บคอได้ แล้วก็ช่วงโควิดด้วยครับ เราก็จะไปเสนออะไรที่เกี่ยวกับ หลอดลม อาการไอ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้ง ดิบและต้มนะครับ แต่ผมเคยเอาไปทำโดยการปั่นแล้วบีบกรองน้ำแล้วก็ผสมกับน้ำมะนาว เกลือ น้ำตาลเล็กน้อย สามารถ ทานแก้เจ็บคอได้นะครับ ถ้าผู้ใดท่านใดที่มีอาการเจ็บคอแล้ว ยังไม่อยากจะทานยาหรือว่าเริ่มที่จะเจ็บคอ ผมแนะนำตัวว่านกาบหอยตัวนี้ กับน้ำมะนาว เกลือน้ำผึ้งนะครับ อันนี้คั้นสดเลยนะครับ กับมะนาวสด สามารถช่วยได้ในเรื่องเจ็บคอ อ่าจริงๆแล้วประโยชน์ของเขาเนี่ยนะครับ ต้นนี้ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับ คือเขาจะเป็นยาเย็นมีความเย็นในตัว ช่วยแก้ร้อนใน ดับกระหาย แล้วก็ช่วยเรื่องของ ตับร้อน ปอดร้อน แล้วก็ แต่ถ้าทานเยอะๆมากๆนะครับ ในคั้นสดเนี่ยก็จะเป็นยาระบายได้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของ การแก้อักเสบของลำไส้ได้ ครับผม ก็เป็นยาตัวที่ เข้า ยา รักษามะเร็งในสมัยก่อน แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยในการบำรุงเลือดด้วยนะครับผม ก็ได้หัวจดเท้าเลยนะครับ ถ้า ทางชวาก็จะใช้ตำพอกฝี บางที่ก็ ไว้ใช้แก้แผลผุพองครับ ครับผม ก็แต่ที่สำคัญเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือ อ่าแก้ร้อนในแล้วก็ แก้ไอได้ดีครับ แก้ไข้ โดยการที่ต้มและทานน้ำ ที่ต้มหรือว่าจะคั้นสดก็ได้ครับ รสชาติไม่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 แย่ครับ เดี๋ยวผมลองลองทานให้ดู ครับผม จะ เย็น จืด ไม่มีพิษครับ หอมครับ กลิ่นคล้ายๆกับอ้อย แต่พอเวลาที่เราปั่นคั้นสดมาแล้วใส่กับน้ำมะนาวน้ำผึ้ง จะเป็นรสชาติอะไรที่กลมกล่อมมาก และก็ทานแก้เจ็บคอได้ แก้ช้ำใน สมัยก่อนก็ไว้ใช้แก้ตกเลือด หรือว่าเลือดออกในลำไส้ได้นะครับ ในสมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรร้อยแปด ส่วนใหญ่ก็ถ้าทางแพทย์ทางเลือกก็จะใช้เป็นตัว ในการเป็นยาเขาเรียกว่ากระสายยา คำว่ากระสายยานี่คือว่าปกติเราทานจะมียาตัวหลักๆที่ทานอยู่แล้ว แต่ตัวนี้เป็นน้ำกระสายยาที่เป็นตัวเสริมให้ฤทธิ์ยามัน แล่นเร็วขึ้นหรือ ได้ผลมากขึ้นนะครับ ก็คือว่านกาบหอยตัวนี้มีสรรพคุณดีเยอะครับ ก็ถ้าบ้านไหนยังไม่มีปลูกก็หามาปลูกนะครับ เป็นพืชที่ว่าโตง่ายแล้วก็ เป็นไม้ประดับได้ด้วยและสามารถที่จะ เอามาทำกับน้ำปั่นทานได้แล้วมีรสชาติที่อร่อย ต้มเฉยๆใส่น้ำตาลก็มีกลิ่นหอม และก็แก้ร้อนในกระหายน้ำและก็เป็นตัวที่ช่วยต้านเซลล์มะเร็งด้วยครับ อันนี้ผมก็เอาเกร็ดสาระดีๆที่ ง่ายๆแล้วก็เป็นพืช พื้นพื้นบ้านแล้วก็เป็นไม้ประดับ ที่คนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักแต่ไม่แน่ใจว่าจะรู้ถึงวิธีที่จะใช้ประโยชน์ไหมก็มาเสนอแนะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ยังไงก็ ขอฝากกับต้นกาบหอยด้วยนะครับประโยชน์ร้อยประการครับผม
สนับสนุนโดย New Gen Farming Way เกษตรแนวใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ